สนับสนุนโดย ที เอฟ เอ็กซ์ Station Derivatives Insight ช่องทางใหม่เข้าถึงข้อมูลอนุพันธ์ผ่านโลกออนไลน์
สวัสดีค่ะ ต้อนรับผู้ชมเข้าสู่ช่วงเวลาของรายการปรับกลยุทธ์ ซึ่งในวันนี้เราพบกันวันศุกร์สุดสัปดาห์นะคะที่ เจ็ด มิถุนายน สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ค่ะ ในวันนี้อยู่กับดิฉันศินีนาถ สดภูลพร้อมกับทีมงานค่ะ วันนี้วันทำการสุดท้ายของสัปดาห์นี้สัปดาห์แรกของเดือนมิถุนายนค่ะ เมื่อเช้าเซ็ตอินเด็กซ์นั้นเปิดทำการมาติดลบไปประมาณ ห้าถึงหก จุด แต่จู่ๆก็มีแรงซื้อกลับเข้ามา ถ้าเราดูกันในใน สิบ อันดับหลักทรัพย์ที่มีมูลค่าการซื้อขายสูงที่สุดเมื่อภาคเช้ากลุ่มใหญ่ๆที่ก่อนหน้านี้ถูกแรงเทขาย มีแรงซื้อกลับเข้ามา แล้วก็ราคานั้นบวกเพิ่มขึ้นได้ ล่าสุดเซ็ตอินเด็กซ์สามารถกลับมายืนในระดับ หนึ่งพันห้าร้อย จุดได้อีกครั้ง ภายใต้ภาวะที่ตลาดมีความผันผวนแบบนี้ และเราจะหยุดทำการกันไป สอง วันก็คือวันเสาร์กับวันอาทิตย์ เราจะมาปรับกลยุทธ์การลงทุนอย่างไรดี สัปดาห์หน้ามีประเด็นที่ต้องติดตาม สัปดาห์ถัดไปจะเกิดการประชุมของ เอฟ โอ เอ็ม ซี หรือธนาคารกลางสหรัฐ ซึ่งก็จะส่งผลต่อการดำเนินนโยบาย คิว อี ของสหรัฐอเมริกาต่อไป ซึ่งประเด็นนี้ดูเหมือนว่าจะกดดันภาพรวมการลงทุน แล้วก็ความไม่ชัดเจนที่เกิดขึ้น ทำให้ตอนนี้สถานการณ์ทั่วทั้งโลกนะคะ ต่างก็ค่อนข้างจะลงทุนลำบากเลยทีเดียว สิ่งหนึ่งที่วันนี้เราสังเกตได้คุณผู้ชมคะ ตลาดหุ้นไทยปรับขึ้นมาในขณะที่ตลาดหุ้นเอเชียยังคงเคลื่อนไหวในแดนลบ แล้วก็ปิดทำการภาคเช้าไปในแดนลบ ขณะที่ตลาดหุ้นฝั่งยุโรปที่เปิดทำการมาตอนนี้ ตลาดหุ้นของอังกฤษกับสเปนเองก็อยู่ทำการอยู่ในแดนลบเช่นเดียวกัน ตลาดหุ้นสหรัฐเมื่อคืนนี้ Wall Street ปรับบวกขึ้นมาได้ เกิดอะไรขึ้นกับตลาดหุ้นทั่วทั้งโลกรวมไปถึงตลาดหุ้นไทย เดี๋ยววันนี้ค่ะเราจะมาพูดคุยกับนักวิเคราะห์ แต่ก่อนอื่นเป็นประจำนะคะในรายการของเราที่เราจะมาพูดคุยถึงทิศทางแล้วก็กลยุทธ์การลงทุนในทองคำ เมื่อคืนนี้เราเห็นราคาทองคำสามารถยืนปิดเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ ซึ่งเป็นระดับแนวต้านแรกที่คุณพวรรณ์ได้ให้กับทางรายการไว้เมื่อวานนี้ เกิดอะไรขึ้นกับราคาทองคำและจะปรับบวกได้ยาวอีกแค่ไหน ค่ำคืนนี้จะมีการประกาศตัวเลขที่สำคัญนะคะ Non-Farm Payroll จะส่งผลต่อบรรยากาศการลงทุนในทองคำอย่างไรบ้าง ช่วงนี้มาตรวจสอบพูดคุยผ่านทางช่วง Gold Outlook by YLG ค่ะ
สนับสนุนโดย YLG Group โทร ศูนย์ สอง สอง แปด เจ็ด หนึ่ง หนึ่ง ห้า ห้า และ ศูนย์ สอง หก เจ็ด เจ็ด ห้า ห้า สอง ศูนย์
วันนี้ค่ะเราจะพูดคุยกับคุณฐิภานววัฒนทรัพย์นะคะประธานเจ้าหน้าที่บริหาร YLG Bullion and Futures คุณฐิภาสวัสดีค่ะ
ค่ะ สวัสดีค่ะ
ดูเหมือนว่านักลงทุนในทองคำน่าจะยิ้มออกได้บ้างนะคะหลังจากเมื่อคืนนี้ราคาสามารถปิดเหนือระดับ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ไปได้เกิดอะไรขึ้นกับภาพการลงทุนในทองคำคะในช่วงสั้นๆวันนี้ค่ะ
ค่ะสำหรับตัวราคาทองคำเองนะคะ เมื่อวานนี้ก็มีการประกาศตัวเลขออกมานะคะ ก็คือว่าเออเป็นตัวเลขผู้ขอรับสวัสดิการการว่างงาน จริงๆแล้วตัวเลขที่ประกาศออกมาเนี่ยค่ะ ก็กดดันในหลังจากที่มีการประกาศออกมา ก็กดดันทำให้ตัวราคาทองคำมีการย่อตัวลงมานะคะ แต่ว่าย่อตัวลงมาได้เล็กน้อยเท่านั้นเองลงไปที่แนวประมาณ หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า เหรียญ แล้วหลังจากนั้นเองก็มีแรงซื้อกลับขึ้นมานะคะ ขึ้นไปทำจุดสูงสุดบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบสาม เหรียญค่ะ เช้าวันนี้เองมีการดีดตัวลดลงมาบ้างเล็กน้อยนะคะ ตอนนี้กลับมายืนเหนือบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เหรียญค่ะ แต่โดยรวมนะคะ ก็คือว่าเรามองว่าตัวราคาทองเองเนี่ยก็ยังยังวิ่งอยู่ในกรอบอยู่นะคะ โดยที่เมื่อวานนี้ก็ถือว่าเป็นการขึ้นไปทดสอบแนว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แต่ยังไม่สามารถยืนเหนือได้ ดังนั้นจากนี้ไปจนถึงในช่วงคืนนี้ค่ะ คือเรามองว่าเป็นไปได้เหมือนกันนะคะ ก็คือว่าถ้าข่าวตัวเลขนอนฟาร์มคืนนี้ออกมาแล้วเป็นบวกกับราคาทองคำเนี่ย ก็มีโอกาสที่จะทำให้ราคาทองคำสามารถผ่านแนว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ไปได้นะคะ แต่ว่าถ้าเป็นลบเนี่ยในรอบนี้ก็เป็นไปได้ว่าจะกดดันทำให้ปรับตัวลดลงต่อของตัวราคาทองคำ แต่ตอนนี้เนี่ยน้ำหนักเหมือนว่าโดยรวมขึ้นไปใกล้ๆแนวประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แรงเทขายยังมีนะคะ แต่ว่าแต่โดยรวมเนี่ยจะสังเกตได้ว่าทุกครั้งที่มีการย่อลงมาในในแต่ละครั้งที่ขึ้นมาทดสอบแนวใกล้ๆ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยจุดจุดย่อของตัวราคาทองคำเนี่ยปรับตัวสูงขึ้น อันนี้ก็เป็นสัญญาณตัวหนึ่งกันว่าให้เริ่มระมัดระวัง เพราะว่ามีโอกาสที่ราคาทองคำในรอบนี้อาจจะสามารถทะลุแนว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ แล้วไปทดสอบแนวต่อไปใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อยสี่สิบ ได้ค่ะ นี่ก็เป็นเป็นปัจจัยตัวหนึ่งที่ยังต้องติดตามสำหรับราคาทองคำในคืนนี้ค่ะ
อืม ค่ะแสดงว่าช่วงของการเปิด Night Session มาประมาณทุ่มครึ่งนักลงทุนจำเป็นจะต้องติดตามประเด็นของการประกาศตัวเลข Non-Farm Payroll อย่างใกล้ชิดถูกไหมคะ
ใช่ค่ะ ก็คือแต่โดยรวมเนี่ยนะตอนนี้เองน้ำหนักเราเรายังค่อนข้างให้จะค่อนข้างบวกสำหรับสำหรับราคาทองคำในช่วงนี้นะคะเพราะว่าเพราะดูโดยรวมแล้วเนี่ยการย่อตัวยังมีไม่หนักค่ะ
ค่ะแล้วตรงนี้จะทำให้มีการขยับหรือปรับกรอบแนวต้านให้สูงขึ้นไปไหมคะ
ค่ะสำหรับในรอบนี้นะคะก็คือว่าแนวต้าน หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เนี่ยถือเป็นแนวต้านสำคัญ แต่ถ้าสามารถเบรกแนวต้านแล้วก็สามารถยืนเหนือแนว หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ได้แนวต่อไปนะคะก็จะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด แล้วก็ หนึ่งพันสี่ร้อยห้าสิบ ค่ะ
ค่ะส่วนแนวรับล่ะคะมีจุด stop loss ของนักลงทุนไหมคะ
ค่ะแนวรับนะคะรับแรกเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อย แล้วก็ หนึ่งพันสามร้อยแปดสิบ เหรียญค่ะ
ค่ะ แล้วสำหรับกลยุทธ์ในช่วงสั้นๆนี้ถ้าเราอยากจะทำกำไรในทองคำล่ะคะมันมีความน่าไว้วางใจในกรอบราคาที่ให้ไว้มากน้อยแค่ไหนคะคุณ
ค่ะสำหรับการทำกำไรในช่วงนี้นะคะเราก็ยังแนะนำให้สามารถซื้อขายตามกรอบได้โดยที่ให้มีการย่อตัวนะคะก็คือเรามองว่าย่อลงมาเนี่ยจุดรับก็จะอยู่ใกล้ๆบริเวณ หนึ่งพันสี่ร้อย นะคะก็สามารถรับได้แล้วก็บริเวณประมาณ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ถือว่าเป็นจุดขายทำกำไรจุดแรกค่ะ
ค่ะแล้วจุด stop loss
จุด stop loss ก็เหมือนกันค่ะอย่างสมมติว่าถ้าสามารถผ่าน
ถ้า กรณีร่วง
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ไปได้นะคะแล้วก็เราคือแนะนำว่าตามจุดที่เราให้ไว้เนี่ยบวกลบสักประมาณห้าเหรียญนะคะเห็นถ้า
ค่ะ
หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ บวกขึ้นไปถ้าสามารถทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบห้า ถือเป็นจุด stop loss ส่วนที่แนวรับที่ หนึ่งพันสี่ร้อย ถ้าหลุดลงไปต่ำกว่า หนึ่งพันสามร้อยเก้าสิบห้า ถือเป็นจุด stop loss ค่ะ
ค่ะมาดูกันในส่วนของ เซ็ต ห้าสิบ กันบ้างค่ะ
ค่ะตัวเซ็ตเองนะคะก็คือเช้านี้เองมีการทดสอบลงไปที่บริเวณเก้าร้อยแปดสิบนะคะคือโดยรวมเนี่ยคือมองว่าปัจจัยยังค่อนข้างเป็นลบกับตลาดเซ็ตอยู่นะคะก็คือว่าเอ่อยังมีการย่อตัวในในตลาดเซ็ตใหญ่อยู่นะคะตอนนี้เองเนี่ยค่ะตัวเซ็ตห้าสิบเรามองว่าหลังจากเปิดตลาดไปอาจจะยังได้เห็นการดีดตัวบ้างนะคะแต่โดยรวมเนี่ยยังระมัดระวังแรงเทขายโดยที่จุดรับนะคะก็จะลงมาอยู่ที่ประมาณเก้าร้อยแปดสิบที่เป็นรับสำคัญแล้วนะคะแล้วก็ส่วนแนวต้านตอนนี้เองก็จะอยู่ที่
ค่ะ
หนึ่งพัน จุดค่ะ
ค่ะยังไงวันนี้ตรวจสอบแต่เพียงเท่านี้นะคะขอบพระคุณมากค่ะคุณฐิภาค่ะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
นั่นคือมุมมองที่มีต่อการลงทุนในทองคำนะคะในวันนี้เองแม้ว่าเราจะเห็นทองคำล่าสุดก็สามารถยืนเหนือ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบ เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ได้ล่าสุดราคาทองคำอยู่ที่ หนึ่งพันสี่ร้อยสิบเอ็ด เหรียญสหรัฐต่อทรอยออนซ์ค่ะ กลยุทธ์ในการลงทุนช่วงนี้ยังคงเป็นคำแนะนำให้ลงทุนตามกรอบอยู่นะคะซึ่งจุดแนวต้านมีการขยับขึ้นไปเล็กน้อย หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ เหรียญนั้นยังคงเป็นแนวต้านสำคัญต้านถัดไปให้ไว้ หนึ่งพันสี่ร้อยสามสิบแปด ค่ะจุดแรกถ้าสามารถทะลุ หนึ่งพันสี่ร้อยยี่สิบ ขึ้นไปได้ก็อาจจะเป็นจุดที่ต้องเริ่มเฝ้าระวังกันสักเล็กน้อยแล้วนะคะค่ำคืนนี้อย่าลืมติดตามตัวเลข Non-Farm Payroll ของทางสหรัฐอเมริกาเพราะว่าก็จะส่งผลต่อการลงทุนในทองคำอย่างมีนัยสำคัญค่ะช่วงนี้เรามาระวังกันสักนิดนึงแล้วก็ตั้งสติสำหรับทุกๆการลงทุนส่วน เซ็ต ห้าสิบ นั้นนะคะแนวโน้มยังคงเป็นลบอยู่เนื่องจากตลาด SET Index เซ็ตใหญ่นี้ภาพรวมก็ยังคงย่อตัวอยู่นะคะเพราะฉะนั้นมีการให้แนวรับเอาไว้ที่ เก้าร้อยแปดสิบ แนวต้าน หนึ่งพันสิบห้า จุดค่ะนี่คือทั้งหมดจากการพูดคุยกับคุณฐิภานะคะจาก วาย แอล จี ค่ะทีนี้เราจะ